สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ เป็นสกุชชี่หมีนะคะ ลีลาคุมะนั่นเอง เราได้เพิ่งได้มานะ พัสดุมันอยู่ข้างล่าง เราแกะแล้วนะ นิ่มมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเอ่อลีลาคุมะถือโดนัทนะคะโพลารีน แล้วก็ลายเซ็นลายเซ็นนะคะ ปี สองพันสิบ แล้วก็เขียนว่าสติกเกอร์ ลีลาคุมะ ไม่แน่ใจอันนี้คืออะไร แต่เราเรียกไฟได้ไหม นิ่มมากอะ่ะ ก็ไม่มีตำหนิเลย หูเหออะไรไม่มีเลย เราเพิ่งได้มาเอง เออความจริงมันมากับ กล่องนะคะ กล่อง ถุง ก็มีสติกเกอร์อีกอันหนึ่งแต่ไม่รู้ไปอยู่ไหนคะ ก็มันดีมาก มันนิ่มมากนะคะ อีกไม่ช้าเราก็จะเอาสกุชชี่มาขายแล้วนะ ค่ะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย